ตามเบิ่งหมูป่าน้อยครับ เป็นหากินในสวนยาง ลูกน้องครับนี่ลูกน้องอ่าหน่วยอารักขาหมูป่าน้อยครับ หมาตัวอื่นเข้ามานี่ไล่หูเลยครับนี่ ว่ามันคุ้นครับออกคอกดูมันได้คุ้นกันแล้ว หมาลายครับอยู่นี่หมาน้อยห้าตัวครับหมาใหญ่สองตัวครับ ก็เลย ปลอดภัยจากหมาภายนอกนะครับ มันไปบ่ไกลครับหากินในสวนยางครับ จักหากินหยังบ่รู้คือกันครับมีแต่ยาง ยางสองสวนใกล้กันครับคนละเจ้า ตรงข้ามก็อีกสวนหนึ่งเพิ่นมักเข้าไปสวนนั่นครับ ไปละ